มาของแค้เอาสันโชว์เลยตอนนี้ซิเกินเผ็ดเป็นนะครับทุกคนมาเคียรเคียออกเป็นอย่างก็ว่าแม่มันอร่อยอันนี้มันอร่อยสุดโชว์เอาลูกเอากินกินยาซีเบลยังมั้งไ่กินน้ำดิจบไม่เผ็ดเบื่อละ ลูกแค่นี้เองมาไม่ทำไมไม่ทำเผ็ดขอนี้อีกอ่ะโอเคลูกกินให้เบิร์จันเกียมากินอะไรโดกทำไมเสียงสันมือซันมือจะสันสันเป็นอย่างลูกแม่ไม่ได้ด่าดอกประลากินเลยครับครับครับโอกรมาไม่เหมือนกินไม่เอ็มเฉยเฉยครับอืมโอเคได้อีกอืม เป็นหมแดงตรงไหนเนาะแดงตรงไหนเนาะเนาะเอาเลยเนอะโอ้แข็งกันเลยมาเล็น้อยมาเลยนะครับทุกคนไม่เผ็ดไม่เผ็ดจริงๆนะครับทุกคนนี่ดูเนาะเยอะมากเลยนี่เออตอนปลาแดกเนี่ยมันจะติดคอเนี่ยเอาออกกันเออสู้ลูกสู้ พื่อยอดวิวหนูสู้ได้ยอดวิวเหรออ๋อข้าอย่างงั้นไม่เผ็ดแล้วนะครับทุกคนกินได้กินได้เพื่อยอดวิวหนูไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดอ๋ออยู่ชัวร์เส้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนเอาเส้นชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เผ็ดอาจจะทำเผ็ดกว่านี้อีกก็ได้นะครับเพราะฉันยังกินได้จอก กินน้ำก่อนเียหรกินน้ำทำไมล่ะลูกขอมันแห้งครับขอมันแห้งขอมันแป้งไม่เอาเหรอมอนเง็ป เขาเป็นแห่งเื่องเสิรแล้วก็ของกินมาแล้วเดี๋ขาก็ไปเอานมก่อนเด้อยมาแต่ไม่เผ็ดกินบบเผ็ดอือหนูอายุเก้าขวบหนูกินพริกเศบเม็ดแล้วนะส้มตำได้ค่ะเก่งมากเลยลูกพริกิวไม่กิน It's 9 p.m. อืมหนเกินก็กินได้พริกศิวเม็ดอ่ะ

จากเป็นนอแตดอีอย่างแม่มันบุอารมณ์ดีจอกชิบมาสดะบ่กำลังอยากกินได้กินอร่อยกิบเอาแม nhập kim, một chút tôm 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 bao nhiêu? Chúng ta không có cái gì hết. Chúng ta không cái gì hết. Chúng ta không có cái gì hết. Chúng ta không có cái gì hết. Chúng ta không ยักว่าอื้มยังขอมาทจิมนี่กูฮู้มพิศตัวดำๆเนี่ยจอกมากว่าไม่ทำไม่เป็นเลยดูไว้สอบครั้งแรกขอบคุณนะคะสอมันอักขอเจ้ซิกาสูซี่ทูซี่จูอีท

C'est parti ici à M. Albert. dans le nord, là, sur mes pistes. Dans le nord de Ville, là. ou je ne sais plus où c'est. Ah! Comide, peut-être, je ne sais plus. Et tu n'as pas de neige, c'est juste, Ah non, ça c'est. On fait mais il y a une jambe noire. Ouais, c'est ça. Ça c'est près de l'ancienne. Ouais, c'est ça que j'avais essayé. J'ai tué. Comme ça. Ah, tu n'as pas essayé. Tu es de la marmite. Tu peux pas pomper.

้อยากอายกิน I don't like people watching me eat เยอาโทรศัพท์มีอะไรสดเพืนพวก้เนีหยไปนหนพลาเปมนผีดาโคนมันดำรอเบิมเป็นยังอื้ยเคยไ่ได้ดำปานนั้นเหมือนถามเลยโอ้ไม่กอโอ้โหวับ ไม่หาอะไรสดอดบอุ๊ตีบกอดขนาดบักอดยังดำออ้ยนีได้ใส่เสื้อไหมเนี่ยนี่ใส่เสื้อสินีบอกเกี่ยวขอซื้อเออมันกระดัอิลิเนาะอไมันดำมากเลยอ่ะย่าให้ดีแค่จะใช้เอฟเฟไ้ยางเงคุณไม่ได้ใส่เอฟเฟกตกแก้วใส่เอฟเฟคนตายห้าอีกละ อ้อเ้านเรื่องร้านนั้นแบบออดร้านก็บอ่ไ้ดำอีลิเปลี่ยนตัวจัตังหีเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นโอยเครื่องกับืือเก้าหล่ะไอโฟนมึงน่ะโยนทิ้งเลยมาไหมเอาเปให้ปลาอะไรสดลงน้ำกินเฟอร์บ่เป็นตัดแซบเนาะ กาแฟซื้อสองแถมหนึ่งแล้วมูเจ้าเด้อราคาสิปรับขึ้นอีกแล้วเด้อบอกขึ้นมาได้เด้อเงินเฟอ้อของแพงใครแล้วฮะเขาบอได้ ยูบนับจีบเจดินอยู่ไหนที่พี่อูนับแล้วมีเร็วตัวอุ่นๆเช็คแล้วเช็คแล้วตะกี้นี้อาลาเป็นห่อนไหมเป็นห่อนไหมมันเงี้ยอันจมูกนะแม่มันก็มุ้งกำแพง

พี่ซื้อของมาจากวายคอนเนคชั่นอยู่ในแก้วมันมีหมูคุรุบุตะอยู่อืมนี่หมูยังกระ่ากเขาเลยบาูกล่องจาดำปางี้แล้วมันมีอยู่เด้มันบีกินเค็มจัดเส้นขนมกินอน่ะมันดูดน้ำใส่น้ำปลาไปมันก็หาย จะเรียกว่ากลมลม,ม,มก็เลยจะต้องอแกคือพี่หลอกออนี้อืมขันบติเอนใส่งั้นนะสืษอมาใส่หรอผ่านคนไปเพาทานทาย คืออาชีพพ่อจะล้อเล่นอิรีอาชีพคือกิ่มืดื่อวงนี้อมได้บอกกับเจ้าอิริผมไม่ได้บอกกับกูอิรีีม้าบังกูกินอิรีเด้ เขาเห็ุใดการกินไปแล้วมึงก็ดูสภาพกูกินสินี่คืออาการที่นางบีอร่อยมากแล้วนะคะทำทางบอได้บอทำทางให้หัอะไรเอ่ยทามีลีเนี่ยนางเจมึงเกิดมากมึงเคยเห็นกูกินทังทันบอมีจะคอยกินนี่คืออาการของนางบีกินนี่คืออร่อยที่สุดแล้วนะคะมุเจ้า่ะแต่นางบีอาการในซำหนีเนี่ย แซ่บนะคะยอมรับเลยค่ะว่าอร่อยแล้วก็อร่อยมากด้วยแต่อาการที่จะให้แบบว่ามันมันแบบตัดหัวยให้ท่านน้องขอขอก็กุณแอบเป็นอีลีมูเจ้าอีลีค่ะอีลี แต่นี่คืออาการที่นังบีกินแล้วแล้วอร่อยจริงๆนะค่ะแต่แต่สีใหายอาการแบบเฮ็ดหายมันมันแซบไปกว้านี้นันงมีเฮ็ดบ่เป็นกินดีค่ะมึอเจ้าขานังมีนังมีทําไม่ได้นี่คืออย่างลูกแต่นี่คือแบบว่าแซบแล้ว <Okay. S 1> อร่อยมากที่สุดก็ได้ซ้ำนีค่ะมึอเจ้าขาอืมโอเค เสียไห้แซบอะกินขนมเขาบอแล้วก็ให้หูตาสวดจังสี่นะคะให้ตาสวดหูสวดจังสี่นางบีขอโทษด้วยนะคะนังบีเฮ็ดบะได้อหลีเฮดบะได้อิตามอเจ้ากินได้ซัมมี่กินได้ซัมมี่เพราะพ่อแม่นะคะนังบีจําได้จาคําพ่อแม่ที่เคยสอนได้เลยค่ะว่า เวลาก,กินให้กินดีๆเพื่อนายดังซี่จำมาตลอดค่ะเพราะว่าพ่อแม่สอนมาตลอดนะคะเรื่องนี้ <c oughs> พอ่อแม่ดางบีก็ไม่ใช่ผู้ผู้มากแรกเดียอะไรดอกค่ะ <c oughs> บอเมเนบอเมเนพูดตีตีนแดงมาแต่ใส่ไม่ใช่ค่ะแต่พ่อแม่นังบีแม่นางบีโดยเฉพาะแม่นางบีจะสอนเสมอค่ะว่าอัน เวลากินีอย่างาน่ะให้กินดีๆยาสิกินมุมงม้ายาสิกินคืนอทางค้นตายอึดตายยากคนนั้ยังสิมันบดได้มันมันเบิ่งบดีอันนี้คือแม่นางบีสอนมาบาดีเข้ากันเลยแบบว่าเข้ากันเลยแบบจํานะคะมูเจ้าขาแต่ไม่ได้ว่าหมายถึงว่าคนที่กินแล้วคำยงไงบดได้หมายความว่าเจ้าไรมารยยทน้องมูเจ้าน้องไม่ไม่ค่ะแต่อันนี้นางบีพูดถึงกรณีที่ พ่อแม่นังบีพ่นสอนมาพ่นสอนมาจังสี่ซ้ำหนีเองค่ะมูเจ้าขาบด้ยแบบว่าบาด้ว่าให้ผูดด้ใดค่ะเนาะถ้าเกิดว่าผูดด้ใดที่ติดตามนังบีอีลีมาแบบ หลายๆปียังซีหรือว่ามาดูนางบีไลฟ์เวลานางบีทานอาหารนะคะมะุณเจ้าขาทุกคนก็จะเห็นนางบีกินได้ซมี่นะคะกินกินแบบนี้นะคะกินต่อให้อาหารจะอร่อยระดับที่อร่อยที่สุดในโลกกต็ตามแต่นางบีเองก็กิกนได้ซมี่อาการเป็นอะไรเคยมีเอฟซบอกว่าให้นางบีทํา ทำอะทำอย่างไรการกินใช่ไหมให้กินให้ดูหน่อยนังบีนังบีนังบีปฏิเสธเลยนะคะว่านังบีทําไม่ได้ให้นังบีกินกินนังบีก็กินแค่นี้กินได้ซำานี่ค่ะมพเจ้าค่ะจะให้นังบีกินแบบแซ่บคือจังเข้าเห็ดนะคะนังบีทาไม่ได้เพราะว่านังบีไม่ใช่สายกินนังบีบเมียนสายกินนังบีเป็นสายที่แบบสายดา ด้าผัวจังสี่ไหมด้าลูกด้าผัวเฮ้นบีเวอลยังสี่ไคแน่ค่ะ